ก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ และวันนี้นริดาก็อยากจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้นะคะ และเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเนื่องจากการที่ดาโดนผีอำบ่อยๆค่ะ ช่วงเด็กๆแล้วก็ช่วงตอนที่กำลังเข้าศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะ จึงเป็นเหตุการณ์ที่เป็นเหตุผลให้ดาได้มาฝึกสวดพระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตในวันนี้นะคะ ซึ่งในปีนั้นดาได้เข้าไปศึกษาในเป็นสถาบันการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ ดาเข้าไปศึกษาเริ่มปีที่1เมื่อปีพ.ศ. 2542 จนกระทั่งถึงปี 2546 นะคะ รวมด้วยกันปี 1 ถึงปี 4 และสถานที่ที่ดาจะพูดถึงในขณะนี้ก็ขอไม่พูดถึงชื่อของบุคคลและสถานที่สำคัญสำคัญที่อาจจะทำให้เกิดข้อปัญหาต่างๆตามมาได้นะคะ ดาก็ขอปกปิดเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เริ่มต้นเรื่องเลยก็คือปีแรกที่ดาเข้าไปศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ ก็จะมีหอพักในส่วนของหอพักหญิง มีทั้งหมดด้วยกัน3หอพัก ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเป็นหอพักที่ไม่ได้ใช้การแล้วนะคะ เพราะว่ามันเก่าแก่มากเลย ซึ่งตอนนั้นดาไปพักก็เป็นสถานที่ที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ ดาก็เห็นตามเพจของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ ได้สร้างหอพักขึ้นใหม่แล้ว ซึ่งหอพักเดิมก็ยังน่าจะยังไม่ได้รื้อถอนนะคะ ก็ยังมีสภาพเหมือนเดิมอยู่นะคะ ช่วงแรกๆที่ดาเข้าไปศึกษาในชั้นปีที่1ก็มีการรับน้องอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าช่วงนั้นก็ไม่มีเวลาให้ผีอำนะคะ หรือว่าอย่างไรก็ไม่รู้นะคะ ก็ไม่มีเรื่องราวของผีมาอำหรือว่าฝันเห็นอะไรเกี่ยวกับพวกวิญญาณอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนั้นดาก็จะเข้าพักอยู่ที่หอหญิง3นะคะ สภาพหอพักก็เป็นคือข้างล่างจะโล่งมีทั้งหมด3ชั้นด้วยกัน ชั้นล่างจะเป็นในส่วนของห้องครัว ห้องรีดผ้า ห้องเก็บจักรยานมอเตอร์ไซค์ แล้วก็จะมีช่วงห้องน้ำ แล้วก็มีห้องอาบน้ำรวมนะคะ ดาขอพูดถึงห้องอาบน้ำรวมสักหน่อยนะคะ ทุกคนให้คิดถึงตอนที่เราดูหนังหรือว่าดูละครเกี่ยวกับพวกทหารอย่างเงี้ยค่ะ ที่วางขันเรียงรายอยู่ปาก ปากอ่างน้ำ ที่มีน้ำ เปิดตามก๊อกไว้แล้วก็ เวลาจะอาบน้ำก็ต้องยืนอ้อมคือทุกคนจะยืนเรียงกันค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดาคิดว่ามันเป็นหอพักที่เก่าแก่มากเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีประสบการณ์ที่สำคัญสำคัญ หลายอย่างเช่นต้องตื่นแต่เช้าตี 5นะคะขึ้นมา ทำความสะอาดหอทุกคนต้องตื่นนะคะแล้วชั้นนอนก็จะมีชั้นนอนที่2แล้วก็ชั้นนอนที่3และมีส่วนของห้องพระ ส่วนของ อาจารย์ผู้ประจำหอพักก็จะมีอยู่2ท่านด้วยกันนะคะก็จะมีห้องอยู่ต่างหากนะคะ คือตอนนั้นดาเป็นนักศึกษาใหม่ก็คิดเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายถ้าเป็นหอนอกเราก็จะจ่ายเดือนละประมาณ 2-3 พันแล้วก็หารกันกับเพื่อนใช่ไหมคะค่าห้องแต่ว่าถ้ามาอยู่ใน หอในหอพักอย่างนี้เราก็จะมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ จะจ่ายเป็นเทอมค่ะตอนนั้น เทอมละ800แล้วค่าน้ำค่าไฟก็จะไม่มีเราก็จะประหยัดไปอีกนะคะแล้วก็อยู่ในหอพักในเดินไปที่คณะก็ใช้เวลาแค่เพียงแป๊บเดียวเองนะคะ และนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมดาต้องพักอยู่ที่หอใน พูดไปแล้วช่วงปีหนึ่งดาก็ไม่โดนผีอำหรือว่าไม่โดนผีอำเหมือนกับตอนที่เป็นเด็กๆนะคะแต่ว่าพ่อก็จะห้อยพระประจำ เป็นพระเกจิอาจารย์ดังประจำตำบลของเรานะคะก็จะห้อยมาที่คอ และประกอบกับดาเป็นคนที่ชอบสวดมนต์มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะเพราะว่ามีคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เป็นตัวอย่างในการไปวัดไปถือศีลไปทำวัดเย็นอย่างนี้ค่ะดาก็ไปด้วยเหมือนกัน และดาก็เป็นคนที่เชื่อเรื่องบาปบุญแล้วก็พวกวิญญาณต่างๆก็มีความเชื่อในระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าจะให้เห็นเป็นตัวเลยนี้ ไม่เคยเห็นนะคะไม่เคยสัมผัสมีแค่ฝันเห็นแล้วก็โดนผีอำอย่างนี้ค่ะ และดาก็จะเล่าไปถึงความน่ากลัวของหอในของเรานะคะคือชั้นนอนของเราจะมี2ชั้นใช่ไหมคะคือชั้น2แล้วก็ชั้น3ก็จะมีนักศึกษา เข้าไปพัก คือมันจะไม่เป็นห้องห้องเหมือนกับห้องพักทั่วไปนะคะมันจะเป็น ห้องโล่งแล้วก็มีทางเดินอยู่ตรงกลางนะคะ และมีเตียงนอนนี้จะเป็นแบบเตียง2ชั้นแล้วก็คนที่นอนข้างบนก็คือปีนบันไดขึ้นไป จะทำเป็นล็อกนะคะจะไม่มีที่กั้นห้องจะใช้ เตียงที่ว่านี้นะคะ2ชั้น ล็อกหนึ่งจะมีอยู่4คน คนนอนอยู่4คนแล้วก็มีตู้ล็อกเกอร์กั้นเป็นห้องนะคะ ประตูก็จะมีประตูทางออกแล้วก็ประตูทางเข้าเท่านั้นนะคะ ส่วนหน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างบานเกล็ดค่ะ และช่วงปีหนึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย มีแค่ เพื่อนๆที่อยู่ชั้น3มาเล่าให้ฟังว่ามีเพื่อน มีรุ่นพี่อย่างนี้ค่ะ โดนผีอำบ่อยๆ แล้วก็ละเมอเดินตกบันไดก็มีนะคะ ซึ่งตอนนั้นดาก็ยังไม่ได้ฝึกท่องพระคาถาชินบัญชรนะคะ เพราะว่ายังไม่โดนผีอำ จนกระทั่งขึ้นปี2นะคะ ขึ้นปี2ก็ได้จับฉลากและเปลี่ยนหอพักมาอยู่ที่หอพักหนึ่งค่ะ ซึ่งหอพักหนึ่งนี้บรรยากาศจะน่ากลัวมากกว่าหอพักแรกที่ดาอยู่ คือจะมีต้นฉำสา เขาเรียกต้นอะไรนะ ต้นก้ามปูใช่ไหมคะ ต้นก้ามปู2ต้น อยู่ข้างหน้าหอพักเลยมันเป็นอึมครึมนะคะ แล้วก็พื้นหอพักก็จะอยู่ต่ำกว่า หอพัก3แล้วก็หอพัก2ค่ะ หอพักหนึ่งนี้ก็จะมีรุ่นพี่ค่ะ พูดให้ฟังว่า มีประวัติคือ มีรุ่นพี่ก็นานแล้วล่ะค่ะ หลายปีแล้วเป็นผู้หญิงแล้วก็ มีแฟนทีนี้ แล้วก็มี หนุ่มๆมาจีบเยอะแล้วแฟนเขาเป็นคนขี้หึงค่อนข้างจะเป็นโรคจิตนะคะ ก็ได้มา ก่อคดีขึ้นนะคะ คือขึ้นมาแทงพี่ผู้หญิงเสียชีวิต อยู่บนเตียงนอนเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นชั้น3ของหอพักหนึ่งแห่งนี้ แต่ว่าตอนนั้นดาพักอยู่ชั้นแรกค่ะ เป็นชั้น2เนาะ ชั้นแรกจะเป็นห้องโถง ตอนนั้นดาจะพักอยู่ชั้น2ของหอพักนะคะ ซึ่งจะอยู่ติดกับประตูทางเข้าเลยค่ะ แล้วก็ นอนเตียงข้างล่างแล้วก็ข้างบนมีน้องปีหนึ่งปีนขึ้นไปนอนนะคะ ก็ล็อกของที่ดานอนก็จะมีทั้งหมด4คนดาก็จะนอนหันหัวใส่กันกับ เพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ปี2ด้วยกัน แล้วก็ข้างบนจะเป็นน้องปีหนึ่งค่ะ และดาก็เริ่มโดนผีอำตั้งแต่เข้ามาอยู่ในหอพักครั้งแรกเลยนะคะ ตอนนั้นเป็นช่วงค่ำคือช่วง ผีตากผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ทันดึกเท่าไหร่ก็แบบประมาณเกือบ6 โมงเย็นอย่างนี้นะคะ ดาก็ไม่มีเรียนคือ เสร็จจากเรียนแล้วก็เอาหนังสือมาอ่านอย่างนี้ค่ะ พออ่านไปอ่านมา ก็จะเริ่มง่วงแล้วนะคะ เวลาราวๆ 17 ถึง 18 นาฬิกาประมาณนี้ และยังมีน้องอยู่2คนนะคะนั่งคุยกันอยู่ แต่ว่าดาจะนอนอยู่บนที่นอน คืออยู่ด้วยกัน3คน ทีนี้ ดาก็ พอหลับตาลงก็เลยมองไปตรงทางเดินมันจะมีทางเดินอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ ก็เลยมองเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่นักศึกษาก็นึกว่านักศึกษาปีหนึ่งคิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าเป็นใคร แต่เห็นเด็กสาวคนนั้นก็จะอายุประมาณ 16เงี้ยค่ะ ถ้าเป็นรุ่นน้องก็คือ 18-19 ปีอย่างนี้ใช่ไหมคะรุ่นน้องปีหนึ่ง แต่อันนี้เป็นคล้ายๆกับเด็กที่เรียนมัธยมอยู่ ก็นึกว่า เด็ก เป็นเด็กคนนั้นนะเป็นน้องที่ ญาติเขาพาขึ้นมาเที่ยวหอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ดาก็คิดไปนะคะ ก็มองเห็นแล้วทีนี้ดาก็เลยหลับไปนะคะ ก็ประมาณว่าครึ่งหลับครึ่งตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ พอหลับตาลงแล้วทีนี้ดาก็ว่าจะ คือมันยังไม่หลับคือยังไม่อยากนอนนะคะ เพราะว่าอยากอ่านหนังสือต่อ คือมือก็ยังถือหนังสืออยู่ ทีนี้ดาก็เลยพยายามรวบรวมสติตัวเอง แล้วก็ขยับตัวทีนี้ขยับตัวไม่ได้เลยค่ะ แต่พอ ความรู้สึกคือเงยหน้าไปมองเห็นเด็กสาวคนนั้น เด็กสาวคนที่ใส่เสื้อสี เป็นเสื้อยืดแขนสั้นสีขาว แล้วก็ผมแกจะเป็นบ๊อบ แล้วก็ใส่ผ้าถุงสีฟ้าค่ะ ยืนอยู่แต่ เขาจะหันหลังนะคะ หันข้าง แล้วก็เขาจะยืนเทียบกับ เตียงที่เป็นเตียง2ชั้นนะคะ แล้วก็เกาะราวบันไดอยู่ แล้วเขาก็จะพยายามหันหน้ามาในความรู้สึกของดาคือ เขาพยายามเยาะเย้ยว่าดานะขยับตัวไม่ได้นะคะ ตอนนั้น และน้องๆปีหนึ่งสองคนก็กำลังอ่านหนังสือกันอยู่ที่โต๊ะญี่ปุ่นที่ข้างๆดาอยู่ใกล้ๆกันดาก็พยายามที่จะเรียกน้องสองคนเนี้ย ให้เขามาปลุกให้ดาตื่น แต่ก็ทำไม่ได้นะคะ พอเขาเห็นดาเป็นแบบนั้นก็จะมีเสียงคล้ายกับเสียงสะท้อนหัวเราะออกมาจากเขานะคะ คือคล้ายๆกับว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะหัวเราะที่ดาขยับตัวไม่ได้ค่ะ ทีนี้ดาก็เลยว่าอุ้ย ทำยังไงดีนะ ทีนี้ดาก็เลยว่านี่ฉันมีแกต้องเป็นผีแน่นอนเลยในความคิดดา คือดาพูดว่าเขาออกไปอะค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยคือที่คอก็จะมี สร้อยพระของพ่อที่ให้มาอยู่นะคะ ดาก็เลยระลึกถึงคุณพระ ที่อยู่สร้อยนะคะ ทีนี้ก็เลยเป็นแสงสะท้อนพุ่งสีขาวออกไป ก็ดาก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา ตอนนั้นเลยแล้วทีนี้เหงื่ออะไรก็เต็มหน้าไปหมดนะคะ เพราะว่า มันต้องไม่รู้สิ เพราะเวลาโดนผีอำแล้วมันรู้สึกว่าเหนื่อยมากค่ะ แต่ดาก็ไม่กล้าจะบอกเด็กปีหนึ่งสองคนนะคะ ที่กำลังนั่งอ่านหนังสือก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะคะ ก็กลัวเขาจะกลัวกันนะคะ และทุกวันดาจะต้องเจอเด็กน้อยคนนี้ เด็กสาวคนนี้ทุกวันคือ3วันติดเลยค่ะ เป็นแบบเดียวกันเลย ถ้าดาเอนหลังลงแล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็หลับประมาณว่าครึ่งหลับครึ่งตื่นนี่ก็จะเจอเขาทันทีเลยนะคะ เขาอาจจะมาปลุกให้เราอ่านหนังสือต่อก็ได้ก็ไม่รู้นะคะ ว่าเขาหวังดีหรือว่าเขามาหลอกอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตอนนั้นก็คิดว่าเขามาอำอย่างเดียวเลย ทีนี้พอถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ดาก็กลับบ้านนะคะ กลับบ้านมาหาพ่อแม่ก็เล่าให้พ่อแม่ฟังนะคะ พ่อก็เลยบอกว่าเนี่ยนะต้องหาพระคาถาชินบัญชรมาสวดแล้วลูก แต่ว่ามันยาวนะหนูจะจำได้ไหม พ่อก็บอกว่าอย่างนี้หนูก็เลย หนูก็ว่าดีเหมือนกันอย่างเงี้ย และพ่อก็เอาหนังสือบทสวดมนต์บทสวดพระคาถาชินบัญชรมาให้ดาก็ฝึกสวดนะคะ คือเริ่มต้นสวดตามที่ พ่อได้บอกไว้เป๊ะๆเลยนะคะ คือเริ่มต้นสวดเริ่มต้นวันดีเลยก็คือวันพฤหัสบดีแล้วก็มีธูปเทียนดอกไม้อะไรครบทุกอย่างนะคะ แล้วก็ตอนนั้นดาใช้จิตตั้งมั่นอยู่ที่ รูปของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะคะ ก่อนจะสวดให้รำลึกถึงท่าน แล้วก็รำลึกถึง รูปท่านอยู่ตลอด และครั้งหนึ่งดาก็เลยฝึกสวดนะคะ ฝึกสวดก่อนจะนอนค่ะ ก่อนจะนอนบนที่นอนดาก็เลย นั่งสวด แต่ว่าตอนนั้น ยังฝึกยังไม่ค่อยถนัดยังไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลย ฝึกได้แค่บท2บทอะไรประมาณนี้ แต่ว่ายังจำไม่ค่อยได้ ทีนี้ก็เจอเลยค่ะ เจอ แต่ว่าเจอเป็นคนจริงๆนะคะ คือตอนดากำลังนั่งสมาธิแล้วก็หลับตาสวดอยู่ ก็มีคนมากระตุกที่หัวไหล่ค่ะ แล้วพอดีดาก็เลยหันไป คือมันเป็นแบบว่า มันเป็นคล้ายๆฝันค่ะ มองเห็นเป็นหน้าพี่สาว คือเหมือนเป็นคนที่รู้จักอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่พอนานไป เห็นพี่สาวจ้องอยู่นานแกไม่พูดอะไร ก็เลยว่า เอ้า พี่มาทำไม ทีนี้พอแกจะตอบแกก็ยิ้มแล้วก็หัวเราะกลายเป็นเด็กน้อยเด็กสาวคนนั้นนะคะ คนที่เป็นวิญญาณเด็กสาวคนนั้น แต่ว่าเขาจะไม่ให้เห็นหน้านะคะ เขาจะหันแค่ข้างๆให้เห็น คือดาไม่รู้จักเลยว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง คือเห็นแค่ข้างๆ แล้วก็ข้างหลังคือเห็นแค่เป็นผมเด็กหญิงผมบ๊อบอย่างนี้ค่ะ ตอนนั้นรู้สึกว่า ไม่กลัวค่ะ แต่ว่ารำคาญเสียงหัวเราะของเขามาก คือเสียงหัวเราะของเธอน่ะ มันจะเบาๆ แต่ไม่ใช่เสียงกรีดหัวเราะนะคะ จะเป็นเสียงเบาๆรบกวนเรา คล้ายๆกับมารบกวนสมาธิเวลาที่เรา สวดพระคาถาหรือว่าเพิ่งฝึกสวดนะคะ ดาก็เลยพูดกับเขาออกไปว่า อย่ามายุ่งกับฉันนะ อย่ามายุ่ง ถ้าเป็นวิญญาณอย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามาอำ เพราะว่าฉันกำลังสวด พระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เดี๋ยวฉันจะสวดใส่เธอตอนนี้เลย พอพูดจบดาก็เลย สวด ตั้งใจสวด ท่องนะโม3จบแล้วก็ เริ่มสวดบทแรกชยาสนาคตาพุทธา คือตอนนั้นดายังจำไม่ได้ยังสับสนอยู่พ่อดาจะสวดผิด เด็กคนนั้นก็จะหัวเราะค่ะ หัวเราะ ขึ้นมา คือตอนนั้นมันคล้ายๆกับเป็นมารมาผจญเราค่ะ ความรู้สึกของดา แต่พอดาตั้งใจสวดช้าๆ แล้วก็ใช้สติสวดถูกหมดทุกคำ ร่างเด็กสาวนั้นก็หายแวบไปกับตาเลยนะคะ ตอนนั้นดาคิดว่า ภาพที่ดาเห็นวิญญาณเด็กหญิงคนนี้ เด็กหญิงที่ใส่ผ้าถุงผมบ๊อบคนนี้นะ เป็นแค่เรื่องที่ดาคิดขึ้นมาเอง คือไม่ใช่วิญญาณจริง แต่พอวันหนึ่งค่ะ พอวันหนึ่งก็มีข้อพิสูจน์เข้ามาพิสูจน์ว่ามีคนเห็นเหมือนกันกับดาค่ะ มีเพื่อนอีก 1-2 คนเห็นด้วยกัน แล้วก็มี ได้ค้นพบ บุคคลพิเศษในหอพักแห่งนี้ <laughs> คือมีเพื่อนของดานะคะ แกจะมี sixth sense มีสัมผัสที่6 คือเพื่อนดาคนนี้จะสามารถมองเห็นวิญญาณ เห็นมากกว่าทุกคน คือแค่ดานี่ก็คือสัมผัสแค่ ครึ่งหลับครึ่งตื่นใช่ไหมคะ แต่ว่าเพื่อนดาคนนี้เขาจะมองเห็น คือมองเห็นพูดคุยกับวิญญาณได้เลย ซึ่งก็แปลกมากๆค่ะ และเพื่อนดาคนนี้ก็อยู่ชั้นนอนชั้นที่3ที่มีประวัติรุ่นพี่ถูกฆ่าตายนะคะ แต่ดาก็ไม่เคยได้ยินว่าได้พบเจอวิญญาณพี่คนนี้เลย เพราะว่าตรงล็อกที่นอนตรงนั้นก็จะมีอักขระ ของผ้ายันก็จะมีผ้ายันสีแดงแปะไว้นะคะ แต่ก็ไม่มีใครพูดให้ใครฟัง เพราะว่ากลัวทุกคนกลัวกันค่ะ ดาขอเรียกชื่อนามสมมุติของเพื่อนที่มี สัมผัสที่6คนนี้ว่า ปาริชาตินะคะ เธอจะเป็นหญิงสาวที่มีร่างอวบอ้วนสักนิดแต่ว่านิสัยเขาจะดีมากเลยค่ะ เพื่อนคนนี้ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ วันนั้นนะคะ หลังจากตีห้าที่เราตื่นขึ้นมาทำความสะอาดหอกันทั้งหมดแล้ว ทุกคนต่างก็แยกย้ายขึ้นไปก็ใช้เวลาทำความสะอาดประมาณ 20-30 นาทีค่ะ บางคนก็ขึ้นไปพักผ่อนนอนต่อเพราะว่ายังไม่มีเรียนหรือบางคนก็ลงมาอาบน้ำ ถ้ามีเรียนเช้าส่วนมากจะเป็นส่วนน้อยนะคะ ที่จะมีเรียนตอนเช้าๆกัน ดาก็เป็นคนหนึ่งวันนี้ที่เรียนเช้าเหมือนกันก็เลยลงมานะคะ ลงมาข้างล่าง ก็เลยมองไป มองเห็นเพื่อนดาอยู่บน บันไดกำลังจะเดินลงมา แต่ดูเหมือนว่าปริชาตินะเพ่งมองไปยังเก้าอี้ คือตรงนั้นมันจะมีม้าหินอ่อนตรงหน้าหอนะคะ เป็นม้าหินอ่อนที่ทุกคนชอบเดินเข้ามาแล้วก็ชอบมานั่งเล่นกัน แล้วดาก็เลยเดินเข้าไป สักพักก็มองเห็นเด็กคล้ายๆเด็กผู้หญิงนะคะ เห็นแค่ข้างหลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ นั่งเอนหลังอยู่บนเก้าอี้ แต่ว่า เพื่อนดาที่เดินลงมาจากบันได ที่ปริชาติเดินลงมา คนนั้นเขาจะเห็นตรงๆเลย เขากำลังมองแล้วก็ถามว่านี่เธอเป็นใครมาจากไหน คือเพื่อนของดาที่มีสัมผัสที่6น่ะ จ้องมองแล้วก็ถามเด็กคนนั้น ทีแรกดาก็ไม่คิดว่าจะเป็นวิญญาณเด็กสาวคนที่มาหัวเราะดาบ่อยๆมาอำบ่อยๆ แต่พอเห็นข้างหลังก็รู้สึกว่ามันใช่ค่ะ มันใช่คนนั้นดาก็ตกใจแป๊บ ใครน่ะ ดาก็เลยถามออกไป พอดีกับร่างเด็กสาวนั้นก็ หายไปกับตาเลยค่ะ และทันทีที่ร่างหายไปเพื่อนปาริชาติก็รีบวิ่งเข้ามาหาดาค่ะ บอกว่า เข้ามาถามดายกใหญ่เลย เธอเห็นด้วยเหรอ เธอมองเห็นด้วยเหรอ อันนั้นเป็นวิญญาณนะ ฉันมองเห็นบ่อยมากเนี่ย ชอบมานั่งเล่นอยู่ตรงนี้ประจำเลย ฉันได้ไล่ออกไป ดาก็เลยฮะ อะไร นี่ปาริชาติเธอมองเห็นเหรอ มองเห็นวิญญาณด้วยเหรอ แล้วทีนี้ดาก็เลยมานั่งจับเข่าคุยกันกับเพื่อนที่มี sixth sense คนนี้ค่ะ ก็ เล่าประวัติให้ฟังยาวยืดเลยนะคะ ว่าตอนเด็กๆตอนพ่อของเขาเสียเขาไปเคาะที่กระโหลง ที่ไม่ใช่กระโหลง <laughs> ที่โรงศพของพ่อค่ะ แล้วก็ปลุกพ่อขึ้นมา แล้วก็ได้คุยกับพ่อ ได้เจอกับวิญญาณพ่อ หลังจากนั้น นางก็มองเห็นวิญญาณ มองเห็นโลกวิญญาณ แล้วก็คือเป็นเหมือนเพื่อนไปเลย ก็เล่าให้ดาฟังแบบนี้ แล้วดาก็ถามเพื่อนว่า เอ้า แล้วปริชาติเธอไม่กลัวเหรอ ทีนี้นางก็เลยบอกว่าไม่กลัวแล้วตอนเนี้ย คือรู้จักหมดว่าผีที่มาอำนะเขาไม่ได้มาหลอกหรือว่ามาทำร้ายอะไร แต่ถ้าจะทำร้ายเขาก็มีวิชาของเขาเหมือนกัน คือนางก็ฝึกมาเหมือนกัน มีคาถามีอะไรอย่างนี้ค่ะ ทีนี้ดาก็เลยเล่าเรื่องที่ดาเจอเด็กคนนี้นะมาอำจนดาต้องไปฝึกท่องพระคาถาชินบัญชรให้กับปริชาติฟัง นางก็เข้าใจทุกอย่างเลยนะคะ ทีนี้นางก็เลยเล่าประวัติของเด็กหญิงคนนี้คือเด็กสาวคนนี้นะเป็นวิญญาณ เป็นลูกของคนก่อสร้างค่ะ คือพาลูกมาอยู่ด้วยแล้วเด็กสาวคนนี้ก็ไม่ได้เรียนเลยค่ะ ที่จริงนางเรียนจบ ประมาณม.3 แล้วจะขึ้นม.4 ทีนี้แกก็ไม่ได้เรียนเลยเพราะว่าติดตามพ่อกับแม่มา พ่อกับแม่ก็มาเป็นลูกจ้างก่อสร้าง ตอนนั้นคือมองไปใกล้ๆกับหอพักในของสถาบันก็จะมองเห็นเป็นหอสมุด5ชั้นที่สร้างขึ้นมาประมาณได้ 4-5 ปีที่แล้วค่ะ คือพูดง่ายๆคือมีวิญญาณเด็กสาวเนี้ยตั้งแต่เริ่มก่อสร้างหอสมุดแห่งนี้ก็คือ 4-5 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ปริชาติก็เล่าให้ฟังว่าเธอมองเห็นไหมเนี่ย ตรงข้างๆหอเราจะมีแท้งน้ำอยู่2แท้ง ตอนนั้นดาก็มองไปแล้วก็ตกใจขนลุกวาบขึ้นเลยนะคะ ก็มองเห็นอย่างที่เพื่อนบอกจริงๆก็มีแท้งน้ำ เด็กสาวคนนี้ก็คือคล้ายๆกับมาเล่นปีนขึ้นไปมันจะมีบันไดปีนขึ้นไปบนแท้งน้ำ มันสูงมากอะค่ะ เท่ากับความสูงของหอ คือหอพักมี3ชั้นก็คือแท้งน้ำก็สูงประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วทีนี้พอเด็กคนนี้ไปเล่น คือพ่อแม่ทำงานอยู่ แล้วเด็กสาวคนนี้ก็ปีนขึ้นไปเล่นโดยที่ใส่ผ้าถุงขึ้นไป แล้วทีนี้แต่ตอนเย็นตอนเลิกงานพ่อแม่ตามหาค่ะ พ่อแม่เลิกงานเรียบร้อยเลยตามหาลูกตามหาที่ไหนก็ไม่เจอเลย ก็ไม่มีใครเห็นเธอ แต่ปรากฏว่า3 วันหาไม่เจอก็เลยไปแจ้งความค่ะ ไปแจ้งความตำรวจก็มาสืบหาตอนนั้นทางมหาลัยก็ปิดข่าวการหายตัวของ ลูกคนงานกรรมกร คนนี้นะคะ ทีนี้ตำรวจได้เบาะแสอย่างไรเหรอคะก็คือ เด็กสาวคนนี้ ไปเข้าฝันพ่อกับแม่ค่ะไปเข้าฝันพ่อกับแม่แล้วก็พ่อกับแม่ มองเห็นลูกนะนั่งอยู่บนแทงน้ำเห็นแค่ข้างหลังแล้วก็ไม่หันหน้ามาให้พ่อแม่ดู เหมือนกับที่ดาเห็นเขามาอำนี่แหละค่ะมาหัวเราะแล้วเขาไม่มองหน้าใช่ไหมเห็นแต่ข้างๆ ทีนี้ตำรวจก็เลย เอาศพของเด็กสาวขึ้นมาก็คือขึ้นอืดแล้วนะคะเพราะว่า3 วันแล้ว ก็ดาก็เชื่อปริชาติแบบเต็มร้อยเลยค่ะตอนนั้น เพราะว่าดาก็เจอแล้วก็ปริชาติก็เจอเหมือนกัน คือเจอด้วยกันทั้งสองคนแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงค่ะที่ ชอบโดนผีอำเหมือนกันอันคนนี้ก็เจอเหมือนกันนะคะเจอในลักษณะผู้หญิงผมบ๊อบเด็กผู้หญิงผมบ๊อบอย่างเงี้ยทีนี้ ดาก็เลยพูดกับปริชาติว่าวิญญาณเด็กสาวเนี่ยคงจะได้รับ บุญไม่เพียงพอคงจะไม่มีใครใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้สักเท่าไหร่ก็เลย มาปรากฏร่างกายให้เราเห็นอะไรอย่างนี้ก็เลยชวนกันใส่บาตรนะคะในเช้าวันต่อมา ดาก็เตรียมของใส่บาตรก็จะมี พระ เดินผ่านพระสงฆ์เดินผ่าน ตรงข้างๆหอนะคะก็ประมาณ 7-8 รูปได้นะคะตอนนั้นดาก็ตื่นใส่บาตร เป็นช่วงประมาณตี 4กว่าๆนะคะก่อนตี 5คือเช้ามากเลย ก็ใส่บาตรแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เด็กสาวคนนี้ไปนะคะหลังจากนั้น ก็ไม่เห็น เด็กสาวคนนี้มากวนเลยนะคะไม่มายืนหัวเราะอีกแล้ว คงจะได้รับ ส่วนบุญส่วนกุศลเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยไม่มารบกวนอีกนะคะ จบแล้วนะคะเรื่องเล่าเรื่องนี้ดาก็ขอขอบคุณทุกท่าน ทุกคนทุกผู้ติดตามที่ติดตามดามและรับฟังมาจนจบนะคะขอบคุณ มากๆค่ะ และเรื่องที่ดาเล่าก็เป็นเรื่องจริง คือประสบการณ์จริงของดานะคะ ส่วนใครที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ดาเป็นกำลังใจให้ดาเล่าสิ่งดีๆ ให้ฟังต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ